มีกั้ง มีกุ้งนี่นะ บักม่วงพี่น้อง
เอาไว้จะลาบ
เนี่ยผักเฮา สิลาบนำ เนี่ยเนาะ ตำพริกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ยำใส่ม่วงแม่นบ่แท้
อืม
อันนี้กั้งยำใส่บักม่วงครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาก่อนพี่น้อง
ปลาแดก
ปลาแดกพี่น้องปลาแดกปลาร้าหั่นล่ะ
คนบ่มักก็บ่ต้องใส่
ชูรสพี่น้องหน่วยชูรส มักเผ็ดใส่เผ็ดเด้อพี่น้อง ยำกินก็ยำกั้งกินกับข้าวเหนียวนี่พี่น้องเปรี้ยวปากมื้อนี้
ปลา
เนี่ย2 โลบ่ นี่พี่น้อง
3 โลพุ่นเด้อแก้ว
อันนี้สิลาบ แบ่งไว้ลาบไอ้นี่ยำอันนี้ยำใส่ม่วงอ่ะพี่น้อง ว้ายน้ำลายแตกอะพี่น้อง นี่เคียง บักนาวผักชีต้นหอม หลายอย่างอยู่พี่น้องเขียเคีย เขียเทศนั่นแหละ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวกับไอ้ ยำกั้งเนี่ยพี่น้อง กับข้าวเหนียว นาวพี่น้องนาว หอม
ใส่พริกป่นอีกบ่
เขาเคาะยัง ซิมมันก่อน
อืมปลาปาก
ไปแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ว่าซั่นพร้อมกิน อันนี้ตัว <coughs> ด้วยลาบกั้งเคยเห็นบ่ลาบกั้ง
เออ อุ้ยลืมใส่บักนาว
เห็นบ่
เด็กนะ
เออ
เออ
ข้าวคั่วเห็นบ่พี่น้อง ตอนนั้นเป็นยำอันนี้เป็นลาบ เอ้ยเปรี้ยวปากกินกับข้าวเหนียวบัดนี้น้อง ลาบแล้วแล้ว อันนี้ลาบกั้ง อันนี้ยำกั้งพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องไปมากกินนำกันนี่ ลาบกับยำพี่น้อง นั่งพุ่นมาหยังนี่ โอ้ยอันนี้ลาบกุ้งว่าซั่นโอ้ยหลายเมนูแท้
ซิมให้มันนี่
ยำกั้ง ลาบกั้ง เนี่ย มีแต่ของดี อันนี้กุ้ง
บอก เดี๋ยวเดินทางไปไล่กุ้ง ใครเอาผมมากินเนี่ย
เจ๊ครับ จ่ายไปไหนจ้ะ
ต้องชอบหลับ
อันนี้ยำ เจียว ยำใส่งวงเลย
ส่วนของหัวมันแซ่บ
ไปอยู่ที่หลัง
ม่วงนี่สมในใจอ่ะ
ม่วงอะ ผมม่วงย่ำต้มสุก จบปีเลย
น้ำดอกไม้
เนาะ อันนี้เป็นลาบเลย ขาแอ่ง หัวมันเรียบได้ยังไง หัวกั้ง มันหลายมันเรียบหรอก แถวนี้เรียบได้อีกแล้ว เอาไปที่หลัง หันมาอิ่มยังเล่น มันอิ่มเราถิ่มไปแล้ว
เผ็ด เผ็ดอันใดวะ เอากัน
เอาเลย
กินไปกินมาสิเผ็ดแล้ว
เสียใจหรอก โอ้ย
เป็นแล้วกินเรื่อยๆเนาะ แล้ว
โตกัน
เป็นหัวคนแบบ
ถ่ายเอาแต่เนื้อกิน แล้วถ่ายเอาหนา บ่กินบ่กินกินแต่กุ้ง จางบ่
กินไปกินมาก็เริ่มสิอิ่มเลย
เอาจิบตู้มันมาตั้งสาม แต่ที่จับ
โอเคครับ อิ่มแล้ว